ชาวราศีกรกฎครับกับเจาะดวงงานผ่าดวงเงินช่วงเดือนกรกฎาครับมาดูว่ากรกฎานี่เงินจะรอดพ้นไหมแล้วก็มีเรื่องอะไรดีๆบ้างแล้วก็การงานนะฮะรุ่งเรืองแค่ไหนครับมาเริ่มเรื่องของการงานก่อนเพราะว่างานคือเงินเงินคืองานถูกไหมฮะฉะนั้นดาวการงานนะครับคือดาวอังคารช่วงครับขวบเดือนนี้ดาวอังคารโคจรเป็นเกษตราธิบดีมีกำลังวังชาเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะฮะแต่ว่าดาวอังคารเนี่ยเป็นเทพแห่งความเหนื่อยเออมันเป็น เรียกว่าดาวอังคารเขามองเป็นเทพเทวดานะครับประจำอยู่ในตำแหน่งของราศีเมษเพราะฉะนั้นคนเกิดในราศีกรกฎครับดาวอังคารในตำแหน่งเนี้ยนะมันให้ความเหนื่อยนะฮะหนักขึ้นกว่าเดิมแต่ข้อดีคือมันให้ผลสำเร็จหรือว่าให้ผลลัพธ์ที่พอใจนะครับหรือว่าคุ้มค่าต่อการรอคอยนะครับฉะนั้นช่วงนี้ใครที่อยู่ในราศีนะเนี่ยนะครับมันมีโอกาสนะของราศีกรกฎนะครับมีโอกาสที่จะได้โชคฟลุกๆจากการทำงานมีงานที่ประจำนะครับหรืองานหลักก็ต้องทำงานพิเศษหรือจ็อบพิเศษเข้ามา งานที่ถูกใช้ไว้วานต้องเดินทางหรือว่าต้องไปช่วยเหลือใครก็มีเข้ามาด้วยงานที่ต้อง เดินทางปุบปับฉับพลันไม่ว่าจะด้วยเงื่อนไขสิ่งใดก็จะเข้ามาในช่วงนี้ด้วยและมีดวงเกี่ยวข้องนะฮะกับเรื่องของงานเก่าๆหรืองานเดิมๆที่ ไม่ได้ทำมานานนะอาจจะได้กลับไปทำหรือว่าจะปัดฝุ่นเอาออกมาทำหรือผู้ใหญ่หัวหน้าหรือบริษัทนะฮะเขายกนะฮะเขาเรียกว่าเอาเปิดโปรเจกต์นะครับเปิดโปรเจกต์ที่จะเอางานเดิมนะครับหรือโปรเจกต์เดิมเอากลับมาปัดฝุ่นใหม่แล้วก็เริ่มทำในช่วงขวบเดือนนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะฉะนั้นคนราศีกรกฎนะครับมันจะงานยุ่งเยอะขึ้นมีโอกาสที่จะได้ ทำงานที่เราอยากทำมานานมีโอกาสที่จะได้รายได้รายได้พิเศษนะครับสำหรับคนกรกฎที่ สามารถรับจ็อบพิเศษได้นะเพราะว่าบางคนทำงานที่มันไม่สามารถรับจ็อบพิเศษได้นะครับอันนี้ก็จะ มันก็จะพลาดโอกาสนี้ไปนะครับมันก็จะเป็นงานที่คล่องตัวขึ้นมีข่าวดีๆเกี่ยวกับการงานมันจะเป็นโชคเรื่องงานแทนแต่ถ้าใครที่ มีจ็อบพิเศษได้ด้วยหรือว่ามีรายรับรายจ่ายรายวันแบบนี้นะฮะก็มีโอกาสที่จะได้เงินพิเศษมีโอกาสที่จะได้รายรับที่เราคาดไม่ถึงมีโอกาสที่จะมีคนทาบทามหรือว่า ใช้ไว้วานนะฮะให้ช่วยเหลือแล้วก็ได้เงินพิเศษเข้ามาและมีดวงเกี่ยวกับเรื่องการทำงานแทนคนอื่นเขาด้วยบางทีเพื่อนร่วมงานเราไม่มาอ่ากลายเป็นเราต้องไปช่วยเหลือหรือว่าแก้ไขนะครับหรือว่าแก้ปัญหาแทนด้วยเช่นเดียวกันนะครับและประการต่อมาครับพื้นดวงมันมีดวงเกี่ยวพันกับเรื่องของ จะบอกว่าผู้ใหญ่ใช้ไหว้วานให้ทำงานพิเศษเพิ่มหรือว่าใช้ไหว้วานให้เราทำอะไรแล้ว ท่านจะช่วยเหลือเราคือมีเงื่อนไขให้เราไปทำอะไรสักอย่างก่อนแล้วท่านจะช่วยนะครับนี่ก็คือจุดเด่นอีกข้อหนึ่งแล้วก็มันมีดวงเกี่ยวกับการเดินทางก็เรียกการเดินทางไกลด้วยนะครับ อาจจะได้ไปเที่ยว ดวงเกี่ยวกับ เรื่อง <coughs> ของการ entertain มันมีนะฮะฉะนั้นมีโอกาสจะได้ไปเที่ยวอาจจะเป็นต่างจังหวัดต่างประเทศก็แล้วแต่นะครับเงินหรือบัญชีเรานะฮะว่าไปได้แค่ไหนแล้วก็ประการต่อมานะครับทำเรื่องเอกสารอะไรก็ตามในช่วงขวบเดือนนี้จะสำเร็จนะครับสมมติว่าคุณมีความตั้งใจจะ หาวิธีนะครับยื่นเอกสารยื่นหนังสือนะครับไม่ว่าจะผัดผ่อนผ่อนผันหรือว่าจะซื้อขายแลกเปลี่ยนซื้อมาขายไปสำเร็จนะครับแนวโน้มสำเร็จแน่นอนแล้วก็ช่วงนี้มันมีรายรับแปลกๆเข้ามาอาจจะเป็นจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะหรือว่าผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือหรือว่าแก้ปัญหาหรือว่ามอบบางสิ่งบางอย่างให้กับเราอาจจะเป็นเงินทองหรือทรัพย์สินหรือว่าให้การช่วยเหลือบางสิ่งบางอย่างเพิ่มเรียกว่าดวงเฮงเรื่องผู้ใหญ่เลยนะแล้วก็ดวงดีเรื่องการเงินด้วยนะครับ มีสิ่งใดที่ติดขัดในเรื่องการเงินเดี๋ยวจะมีทางแก้ทางออกเสมอต้องบอกอย่างนี้นะนะและถ้าเป็นปัญหานะครับช่วงนี้รายจ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพร่างกายอ่าของตัวเราหรือคนในบ้านเรา อาจจะมีคนรู้จักป่วยไข้ไม่สบายเป็นโควิด นะฮะเรียกว่าโควิดมันจะใกล้ตัวเรามากขึ้นนะครับบางคนบอกเออเคยติดแล้วก็มีโอกาสติดอีกนะในบ้านเรานะครับฉะนั้นดูแลดีๆนะฮะมันมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายหรือมีคนนะครับในบ้านป่วยไข้ไม่สบายค่าใช้จ่ายเหล่านี้มันเป็นค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงนะอยู่ดีก็ป่วยอยู่ดีก็ติดโควิดอะไรแบบนี้นะฮะเราก็ต้องรู้ดวงเพื่อแก้ไขแล้วก็ป้องกันนะแล้วก็ประการต่อมาครับค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ของในบ้านที่มันหมดที่มันจำเป็นจะต้องหมุนเงินนะฮะมันก็มีรายรับรายจ่ายที่สมดุลนี่ผมมองว่าสมดุลเลยนะถ้าเป็นเดือนก่อนอาจจะติดขัดนะครับแต่ว่าเดือนนี้ถ้าสมมติว่าคุณแบบณวันนี้ยังไม่มีรายรับเข้ามาแต่รายจ่ายเข้ามาเพียบแล้วแล้วมันจะต้องชำระหนี้สินหรือว่ามันจะต้องใช้ใช้จ่ายนะครับเดี๋ยวมันจะมีเงินเข้ามาแก้ปัญหาได้ทันเวลานี่เพราะฉะนั้นเงินขวบเดือนนี้เด่นดีขึ้นมีปัญหาวิตกกังวลแก้ได้งานเครียดไหมเครียดนะเออต้องบอกว่าไม่ใช่ว่าสำเร็จโดยที่ไม่เครียดเดือนนี้นะครับตัวการงานมีทั้งดาวอังคารแล้วก็ดาวราหูอยู่ในตำแหน่งของการงานนะครับมันให้ความแรงกดดันเราสูงขึ้นมันให้เราเดินทางบ่อยขึ้นมันให้แบบสติแตกนะฮะคือคนทำให้เราป่วนนะฮะหรือก็ทำให้เราแบบปวดหัวนะฮะหรือว่าเพื่อนร่วมงานทำให้เราแบบเครียดวิตกกังวลยังมีเหมือนเดิมแต่ว่า หนึ่งแก้ปัญหาได้สองนะครับมีวิธีที่จัดการกับคนเหล่านั้นได้ดีขึ้นข้อสามปัญหาที่มันคาราคาซังหรือว่าปัญหาเรื่องคนอะไรก็ตามเดี๋ยวนะครับแป๊บเดียวมีทางแก้ทางออกแล้วก็ปัญหาจบด้วยไวนี่คือจุดเด่นของเดือนนี้นะครับเรียกว่าคนราศีกรกฎดวงดีกว่าช่วงเดือนมิถุนาที่ผ่านมาแน่นอนและก็ชัดเจนมากครับลาไปก่อนมีความสุขมากๆนะครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ